โตเกียวบริวครับ หาซื้อได้ที่ 7-Eleven และก็ Lotus Express ทุกสาขารวมไปถึง Lotus สาขาใหญ่ด้วยนะฮะ ถ้าเกิด 7 สาขาไหนไม่มีสกิดพนักงานครับ บอกให้สั่งเข้ามาด้วยครับ เพราะว่าเขามีขายกันเกือบทุกเซเว่นแล้วนะฮะ ตอนนี้มีทั้งหมด 3 รสชาติด้วยกันก็คือลาเต้นะฮะ กาแฟดำแล้วก็กาแฟดำแบบกินง่ายๆนะฮะ วันนี้ผมเอารถมาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องที่ศูนย์ Honda ครับ หิวข้าวแล้ว ไม่รู้มาทันเปล่า น่าจะยังทันนะ เพราะว่านี่มันเพิ่งจะ4 โมง4 โมงกว่าๆเองอะ แต่ยังไม่เห็นมีพนักงานออกมา ถามเลยนะครับว่าผมมาทำอะไร จะเอา S2000 ออกมาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องครับ เพราะว่า มันใกล้จะหมดแล้ว เปลี่ยนน้ำมันเครื่องครั้งสุดท้ายก็นู่นน่ะ ตั้งแต่ช่างเจทำให้เมื่อต้นปีที่ผ่านมานะครับ ต้นปีที่แล้ว <laughs> ก็ไม่ได้เปลี่ยนอีกเลย เพราะว่าขับไม่เยอะนะฮะ ไม่ค่อยได้ขับ มีพนักงานมาถามแล้วว่าผมมาทำอะไร เห็นเขาบอกว่าเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง S2000 จะประมาณ100กว่าเหรียญ แต่ผมว่าไม่น่าใช่ เพราะว่า ทุกทีที่ผมมาเนี่ยมันประมาณ 40-50 เหรียญเท่านั้นเอง ไม่ถึง100เหรียญนะ ไม่เคยถึง วันนี้ร้อนอากาศกี่องศาวะเนี่ย 31 องศา ผมไม่ใช่พวกชอบรออยู่เฉยๆอยู่แล้ว ให้ไปรอตากแอร์เฉยๆ นิ่งๆ มันไม่ใช่สไตล์ผม ตอนนี้ผมกำลังจะตามหา Honda Ridgeline นะครับ เป็น Honda กระบะตัวใหม่เพิ่งออกมาเลย จริงๆ ถ้าไม่ติดช่วงโควิดเนี่ย ตอนนี้น่าจะได้รีวิวแล้ว แต่ว่าพอมันเป็นช่วงโควิด รถหลาย ๆ ค่ายนะฮะ ตอนนี้มีปัญหาในเรื่องของสายการผลิต ปิดทำการหรืออะไรก็แล้วแต่ ซึ่งมันเลยทำให้รถใหม่ ๆ ไม่ค่อยมีอ่ะ ดูดิ ปกติตรงนี้เขาจะจอดเรียงกันเป็นตับเลยนะ นี่หายไปเป็นแถวเลยอะ เมื่อกี้คุยกับเซลล์มาเซลล์บอกว่ารถใหม่ไม่มีเลย มีเท่าที่มี บางคนอยากจะได้รถสีนู้นสีนี้ แต่ว่าไม่มีสั่งไม่ได้ เท่าที่มีจริงๆ ขายได้เท่าที่มี แย่มาก ผมเจอ Honda Ridgeline แล้ว แต่ผมไม่แน่ใจว่าใช่ปีใหม่หรือเปล่านะ เฮ้ย ใช่ว่ะ เจอแล้ว มี นี่นะฮะ ถ้าเกิดจะขาย ชาวอเมริกันต้องหน้าตาแบบนี้ครับกระบะ รุ่นก่อนหน้านี้มันจะหน้าหวาน แต่อันนี้หน้าเป็นแบบกระบะถูกใจชาวอเมริกามาก โอ้โหตัวท็อปซะด้วย HPD นี่ไม่ใช่ Houston Police Department นะ แต่มันคือ Honda Performance Development ตัวนี้เป็นเวอร์ชัน Sport All Wheel Drive โอ้สิ่งที่ผมต้องทำก็คือ เดินตากแดดกลับไปหาเซลล์คนที่ผมคุยด้วย แล้วบอกเขาว่ามันมีอยู่คันนึงจอดตรงนี้ เห็นเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะให้กุญแจผม แต่เขาไม่ได้ให้ขับออกไปนะ คิดว่านะ เพราะว่ามันมีอยู่คันเดียวอ่ะเขาพยายามจะรักษา mileage ไม่ให้มันเยอะเพื่อที่จะขายนะครับ แล้วมันเป็นตัวท็อปสุดด้วยไง ได้กุญแจมาแล้วครับ Honda Ridgeline ปี 2021 ยางนี้เป็นขนาด245 60 R18 ทั้ง 4 เส้นนะครับ แม็ก 18 นิ้ว สีออกทองทองสวยงาม ตรงกลางก็มีสัญลักษณ์ HPD นะครับ สิ่งที่เปลี่ยนจากปีที่แล้วก็น่าจะเป็นตรงนี้นะที่ผมเห็นแล้วจำได้ เพิ่มเป็นตัวพลาสติกมาคือกะว่าขายออฟโรดเลยแหละรอบนี้ ข้างหน้าด้วยครับ ก็เป็น ในส่วนของพลาสติกด้านข้างนี้มา ปีนี้เขาเปลี่ยนหน้าใหม่ครับ จากหน้าหวานๆของ gen ที่แล้วเนี่ยกลายเป็นหน้าตาแบบกระบะถึกทึนของอเมริกัน อเมริกันสไตล์ แล้วเสียงตอบรับเจ้า Honda Ridgeline รุ่นนี้ก็ดีขึ้นมาก ๆ เลยครับ ตั้งแต่เปลี่ยนหน้าตานะฮะ แต่ว่าเครื่องแล้วก็ภายในเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากเลย เน้น body และหน้าตารูปร่างภายนอกอย่างเดียว แน่นอนฮะกระจังหน้าเนี่ยเปลี่ยนทั้งเซ็ตอยู่แล้วนะครับ สัญลักษณ์โลโก้ Honda อันเบ้อเร่อนะเท่าหัวเด็กนะครับ ไฟก็เปลี่ยนใหม่นะฮะ จะจากที่มันจะดูหวานๆ curve ๆใช่ไหมก็ทำให้มันเหลี่ยมขึ้นนะครับ เหลี่ยมคือให้มันเป็นสไตล์กระบะอเมริกันมากขึ้นนะฮะ รอบนี้ มาโหดเลย นี่มีช่องลมตรงนี้ด้วย อู้ใช้งานจริงครับ นี่ ช่องลมผ่านไปข้างหลังเลยเห็นไหมฮะ ว้าว มี fog light อยู่ด้านใต้ด้วยครับ เล็ก ๆ อันนี้ ที่มันดูเท่เลยนะครับ ด้านหลังท่อคู่ครับ ซ้ายขวาแบบชัดๆ ใหญ่ ๆ ดูสปอร์ตมาก นี่ไม่ใช่ว่าเป็นรุ่นสปอร์ตแล้วจะมากับท่อคู่แบบนี้นะ ไม่ใช่ฮะ รุ่นธรรมดาของ Ridgeline ปีนี้ก็เป็นท่อคู่แบบนี้หมดครับ เดี๋ยวมาดูความเก๋ของท้ายกระบะคันนี้ดีกว่านะครับ เป็นเสน่ห์ของ Honda เลยก็ว่าได้ฮะ กระบะเจ้าอื่นเขาไม่ค่อยทำกัน เปิดแบบนี้ หนักเหมือนกันนะ ธรรมดาใช่ไหมฮะ นี่ เดี๋ยวดู เปิดตรงนี้ ไอ้ยะ เปิดได้สองแบบ สุดยอด เท่านั้นยังไม่พอนะฮะ เหมือนกับรุ่นที่แล้วนะครับ เหมือนกับ gen ที่แล้วก็คือ เปิดตรงนี้ขึ้นมาได้ เป็นเหมือน เก็บน้ำคงน้ำแข็งอะไรไปปิกนิกอะไรเงี้ยฮะ แล้วก็ มีที่ระบายตรงนี้ รูระบายนี่ อันนี้เป็นที่เก็บของหรือว่าเป็นพวกเก็บแบตเตอรี่สำรองแบบไว้ชาร์จโทรศัพท์มือถืออะไรเวลาปิกนิกเข้าแคมป์ลุยป่าอะไรประมาณนั้นนะฮะ คันนี้เครื่อง 6 สูบนะครับ 3.5 ลิตรนะ เป็น VTEC 280 แรงม้า แรงบิดก็อยู่ที่ประมาณ 260 กว่าเนี่ยครับ Feet Pound of Torque นะฮะ อัตราการกินน้ำมันเนี่ย วิ่งในเมืองอ่ะ 18 ไมล์ต่อแกลลอนนะครับ ถ้านอกเมืองก็ 24 ไมล์ต่อแกลลอนนะครับ เอาล่ะ เข้ามาในรถดีกว่า สตาร์ทรถดู ร้อนมากข้างนอก ข้างหลังก็ เปิดไหม โอเค เปิดแล้ว อ้าว โอเค เปิดไหม ออโต้ คันนี้ไม่มีซันรูฟนะครับ เพราะว่าอาจจะเป็นตัว sport version มั้งก็เลย ตัดซันรูฟออกเพื่อลดน้ำหนักทำให้มันขับมันขึ้น <laughs> ภายในแล้วเนี่ยดูไม่ค่อยแตกต่างจาก gen ที่แล้วเลยนะครับ ทุกอย่างดูเหมือนเดิม แตกต่างก็คือเรื่องของเกียร์ฮะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ gen ที่แล้วมันยังเป็นแบบเกียร์มืออยู่ อันนี้เป็นปุ่มกดแล้วครับ เวลาเราจอดติดไฟแดงเครื่องจะดับเองก็กดปิดเปิดได้ตรงนี้สำหรับคนที่ไม่ชอบระบบนั้นนะครับ อันนี้ก็คงเป็นโหมดขับออฟโรดนะฮะ ไม่ซับซ้อนง่ายๆ มีขับธรรมดากับสปอร์ตแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็เกียร์ถอยหลังก็กดลงนะฮะ จอดเฉยๆ ก็กด P ช่องเก็บของตรงคอนโซลกลางก็ทั้งกว้างใหญ่ แล้วก็ ลึกอยู่นะครับ Power outlet อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีช่องเสียบUSB กับ ช่องเสียบ aux นะครับ ที่ชาร์จโทรศัพท์ USB อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ power outlet อีกอันหนึ่งก็อยู่ตรงนี้ด้านหน้า อันนี้เป็นที่วางของเฉยๆนะครับ ไม่ได้ชาร์จโทรศัพท์นะ แล้วก็มีช่องเก็บของตรงนี้อีกด้วย Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto นะครับ ประตูด้านข้างก็ วัสดุดีครับ นุ่มนวล มันเป็นอันนี้หนังเทียมแบบนุ่มๆนะ อันนี้เป็นพลาสติกนะครับ ตรงนี้นุ่ม ข้างล่างเป็นพลาสติกนะฮะ มีที่วางของวางแก้วน้ำตรงนี้นะครับ ถังน้ำมันก็อยู่ตรงนี้สูงๆเลย เวลาเปิดถังน้ำมัน แล้วก็ลงไปอีกชั้นหนึ่งข้างล่างก็ยังมีช่องเก็บของอีกนะฮะที่ประตูมี 2 ชั้นนะครับ ช่องเก็บของ รอบนี้มาพร้อมกับ Paddle Shift ครับนี่ เปลี่ยนเกียร์กันสนุกสนาน กระจกมองหลังนี่มองถนัดชัดเจนเลยครับ ภายในห้องโดยสารค่อนข้างกว้างครับ นั่งได้ 5 ที่นั่งนะฮะ หน้า 2 หลัง 3 นะครับ แล้วก็ หัวผมเนี่ยเหลือเฟือเลยไม่ติดนะฮะ ข้างหลังก็ไม่ได้กว้างเท่ากับกระบะอเมริกันนะครับ แต่ก็ไม่แคบนะ ถือว่าใช้ได้ ขนาดไม่ได้แตกต่างจากเจนที่แล้วเลยนะฮะ ความกว้างของด้านหลัง อันนี้ผมนั่งหลังตัวเองนะครับ ตำแหน่งของเบาะคนขับที่ผมปรับไว้นะฮะ ก็เข่าไม่ติดนะ เข่ายังเหลืออยู่ นะผมสูง 182 โดยประมาณนะครับ มีช่องแอร์นะครับ ด้านหลัง เย็นฉ่ำนั่งสบายนะฮะ แต่ว่าไม่มีช่อง USB ให้ตรงนี้ เป็นอะไรไม่รู้ตื้นๆ ไว้วางเหมือนวางปากกาอะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้มันจะวางอะไรได้นะ มันตื้นมากเลยครับ ไม่ได้ลึกเลย ภายในดูเหมือนจะไม่ค่อยแตกต่างจากเจนที่แล้วเท่าไหร่เลยนะ ทุกอย่างดู คล้ายของเดิมมาก แต่รู้สึกว่าเบาะอันนี้จะพับได้นะ ฮึบ เบาะพับขึ้นได้ โอ้ เหมือนรุ่นที่แล้วอะฮะ ลองฟังเสียงเครื่องดู เสียงนุ่มมาก
You got it?
Yeah, thank you.
You're welcome. Let me know if you need anything, okay?
Thanks. นี่ก็รอลุ้นอยู่ว่าเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเนี่ยจะโดนร้อยเท่าไหร่ แต่น่าจะถึง100เหรียญอยู่นะครับ เพราะว่า น้ำมันเครื่องไม่มีในสต็อกสำหรับเปลี่ยน S2000 ต้องสั่งจากที่อื่นแล้วก็เอามาส่ง ก็น่าจะอ่วมอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวรอดูเลขที่ออกว่าเท่าไหร่ ปรับเบาะมาซะชิดพวงมาลัยเลย โอ้ เห็นราคาแล้วใช่ไหมครับ เป็นการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องรถที่โหดที่สุดเท่าที่เคยเปลี่ยนมาเลยฮะ 242 เหรียญ 66 เซนต์เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง S2K เขาบอกต้องใช้น้ำมันพิเศษ ไม่เหมือนครั้งก่อนๆครั้งก่อนๆผมบอกเขาไปว่าครั้งก่อนๆผมมาเปลี่ยนทุกครั้งเนี่ยก็ประมาณ 40 กว่าเหรียญ 50 เหรียญเท่านั้นไม่เกินเนี้ย หลังจากที่มันรื้อเครื่องแล้วอะฮะ ที่ ช่างเจกับอู่อาสารื้อเครื่องผมมาแล้ววัดค่า compression ได้เนี่ยฮะ คือมันสูง กว่าธรรมดาแล้ว ก็เลยจำเป็นต้องใช้น้ำมันที่มันดีขึ้นพิเศษขึ้นนะฮะ มันก็เลยแพง แค่ตั้งวาล์วตั้งอะไรใหม่ค่า PSI ผมสูง ก็อย่างที่เคยบอกไปในคลิปก่อนๆนะฮะว่าที่ไปทำล่าสุดที่ตั้งค่าวาล์วใหม่กับอู่อาสาและอู่อาสาเขาวัดได้ 270 PSI ไอตัว แรงบีบอัดของวาล์วนะฮะ ก็ถือว่าสูงกว่ารถ mileage เท่าๆกันในปีเดียวกันของ S2000 ที่เขาเคยทำมา ก็นั่นอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ ต้องเปลี่ยนน้ำมันใหม่ในการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะฮะ ถ้ารู้อย่างนี้มันแพงขนาดนี้รอบหน้าเปลี่ยนเองดีกว่าครับ แต่พนักงานเขาก็ดีนะ เขาก็พยายามขอโทษผมนะสำหรับราคานี้ เพราะว่ามันโอเวอร์มากๆ เขาก็ตกใจกันนะที่ว่าราคามันออกมาขนาดนี้ เพราะน้ำมันที่ใช้คือมันแพงมากอะ แล้วต้องไปสั่งที่ warehouse รอตั้ง 45 นาทีกว่าจะมาถึง จนเขาปิดหมดแล้วอะ ปิดหมดแล้วอะข้างหลัง ยังเหลือลูกค้าประมาณสองคนอยู่ข้างหลังผมก็เตรียมจะออกแล้วเหมือนกัน โหดมากอู้แล้วร้อนด้วยวันเนี้ย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ